เออ
เออทำเป็นเปล่าเฮ้ยเตย
อี
อุ๊ย เตยทำ
โอเคกูไปละไม่ใช่กู
ไม่รู้เปิดคนเดียว
มีใครวิ่งตามหลังกูมาด้วย แท็ปเปอร์
เจอแล้วเหรอ
อืม
มันระแวง
เห็นแท็บ It's a trapper
มาเว้ย
มันน่าจะวางแถบวะบ้านอยู่
มันอยู่ตรงบ้านเนาะ
ไม่รู้ว่าแมวเด้งอ่ะ เอามันก็อยู่กูนี่
บ้านเล็กเนี่ยนะ
เออ
จริง
ไม่เห็นมีเสียงหัวใจเลย มึง
อุ้ยเฮีย
นั่นไง โอเคมึงเราซ่อมกัน
แท็ปเปอร์ก็เฮีย
ตัวอะไร เตย
ติ๊งต่อง มัน Trapper มึงไปเห็น Trapper ตรงไหนด้วย มึงมาคุยกับกูหน่อยสิ อะไรมึงอะมึงมาคุยกับกู เดี๋ยวนะ
หัว หัวใจลั่นแมป
เดี๋ยวนะเนี่ยแล้วกูก็ยังไม่ได้ stream เนี่ยช็อตแบบเนี้ยเฮียอย่างเงี้ย
เอาหัวใจไม่ลั่นแมปมึงเตยอยู่ข้างหลังเรา
ใช่กูเห็นแล้ว
นาฬิกานาฬิกา
มึงโซนซ้ำแน่รีบบังเร็ว โอเคสวย
ไอ้เหี้ยเอ้ยอะไรวะ
ตัวเปื้อนเลือดหมดเลยมึง
โหจุติเต็มเลยอ่ะ
เออแท็ปเปอร์เห็นนะแท็ปเปอร์
เตยเขากลับมาแล้ว
เออกูตัวเองอยู่
มึงฮิวเสียงดังจังอ่ะกูได้ยินเสียงมึงจากข้างขวาเขาวอล์กไปแล้วนะ
เออ มันวอล์กแล้ว
เขาวอล์กตามตูดมึง
นามิเห็นกูเปล่าเห็นกูเปล่ากูสอนโทเทมอยู่เนี่ย
อ่ะ
ไม่เห็นเขาตามเตยอยู่ว่าเดี๋ยวเตยได้นอนแน่จุติเต็มขนาดนั้นอะ
มา
โอ้โหมึงเครื่องสว่างมากมองไกลๆก็รู้ว่าซ่อม
ออกแล้ววะ โอ้ย
มึงดูเพื่อนมึงดิ
กูโยนเกมเลยอะกูโยนเกมเลย
เจ็บ
กูรู้สึกหมด passion ในเพื่อนวะ มันเป็นอีต่อกูจะไม่อะไรเลยนะ อีนี่มันชอบมั่ว killer แต่มึงเนี่ย
ก็กูก็ไม่รู้
เอากูมั่วที่ไหนวะกูขึ้นไปเห็น
กูก็เดามั่วไปเรื่อย
แต่มึงพูดแล้วมึงพูดทำไมว่ามึงเห็นแท็บ
กูก็แค่อยากรู้ความน่าเชื่อถือของกูเท่านั้นเอง
โอ้โห
กูรู้จักว่าการพยากรณ์เปล่า
บ้า
กูทดสอบความน่าเชื่อถือของตัวกูเองนะเว้ย
ซึ่งไม่มี
มันโซนอยู่แถวนี้แหละซ่อมไปเลย
ช่วย
กูจะเป็นเตย1,600
ไปดิ
ไม่ได้นาฬิกาด้วยนี่มึงอะ
ไม่ได้ ฮิวเลยปะล่ะตรงนี้ก็มีไม้เถอะ
มา
ไปไหน
เอา มึงอยู่ไหนอะ
อยู่ข้างหลัง
โอเค
ไหนอะ
ไง
ไหน
ไม้นี่
ก็เมื่อกี้กูพาไหน
ไม่เป็นไร เว้ย
เฮ้ยกูได้ยินเสียงย่า
อุ๊ย
ไอ้เชี่ย มึงมันเล่น
เพื่อนอยู่ไหนกันเพื่อนอยู่ไหนกัน
กูอยู่คนเดียว ซ่อมอยู่
มึงกูนอนกูนอนแน่กูนอนแน่
ซ่อมกูหน่อยดิ ซ่อมกูหน่อย
กูนอน มึงกูนอนแน่
โอ้โห นามิมึงเห็นกูปะ
ฮะ ไหนมึง
เนี่ย <laughs> มึงไปให้ลุงซ่อมอ่ะกูเจ็บกูหาใครไม่เจอเลย
มึงทำไม
ตายอะกรรมตามสนองมึง
เอ้ยเขาไปหามึง
เออเห็นละ
ไอต่อมาเร็วเขาไปหาเตยแล้ว
ติดต่อด่วนๆเลยเพราะว่ากูจะตายในห้าสี่
กูเชื่อได้ไหม
เชื่อกูเถอะกูไม่เคยโกหกใคร
สัตว์เอ้ยแม่งกลัวไม้อ่ะ
เมื่อกี้เลยไม่รับนะ
เร็วเร็ว
เฮ้ยเตยเขาเอาเรื่องว่ะ
เอาเรื่องเหี้ยอะไรอะ
ไม่หิวไวนะ
กูไปช่วยเตยก่อน
อ๋อมีทางหลัง
เออแม่งมีกั้นหน้าต่างไอ้เหี้ย
อุ้ยน่าเกลีย ด เตยตายแล้ว มึงดูเตยตายแล้วดูดิ
ทำไมวะ
มึงไม่มองแมปดีๆมึงจะมาโทษกูไม่ได้นะเว้ยมึงจะมัวแต่
กูเศร้าแปลกๆอ่ะ กูเศร้าอ่ะโธ่ไม่รู้ทำไม
มึงจะมัวซ่อมอย่างสบายใจไม่ได้อ่ะ